สวัสดีครับ ผมแอนฟอร์ดครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว Ford Ranger คันนี้เป็นรุ่น Wildtrak สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ และรถคันนี้ที่ผมนำมารีวิวเป็นรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ แต่รถคันนี้นะครับมากับสีพิเศษคือสีเหลืองครับ ราคาจะบวกเพิ่มจากราคาตัวรถอีก หนึ่งหมื่น บาทครับ รวมแล้วราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสี่พัน บาทครับ รถยนต์คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร และยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดครับ รายละเอียดการตกแต่งของรถคันนี้จะเป็นสไตล์ออฟโรดครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากในส่วนของด้านหน้ารถเลยครับ ด้านหน้ารถครับที่กระจังหน้า กระจังหน้าของคันนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับ เพื่อเพิ่มความดุดันนะครับ จึงเปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่ มาเป็นกระจังหน้า สาม มิติ ทรงแรปเตอร์ครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าแบบสีดำด้าน ด้านหลังของกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบรังผึ้งครับ ตัวกระจังหน้าจะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สีเหลืองที่บนกระจังหน้า สาม จุดครับ ส่วนตัวหนังสือคำว่า Ford ลูกค้าอยากให้ตัวหนังสือคำว่า Ford ดูโดดเด่น และก็คงความดุดันเอาไว้นะครับ จึงขอให้ทำตัวหนังสือคำว่า Ford เนี่ยเป็นแบบสีดำเงาครับ ทำให้ตัวหนังสือคำว่า Ford ดูเด่นชัดมากยิ่งขึ้น ตัวหนังสือคำว่า Ford ลูกค้าอยากให้ทำสีอะไรก็สามารถแจ้งกับผมได้ครับ แล้วก็ Everest นะครับ รุ่นขับ สี่ จะเป็นเพียงรุ่นเดียวที่มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี ครับ ตัวนี้จะเหมือนกับไฟหน้าของ Raptor เลยนะครับ ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี เนี่ยจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี รูปทรง C-clamp ที่มีขนาดใหญ่ ทำให้ไฟหน้าเนี่ยดูโดดเด่น ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าตัวนี้นะครับจะมีความอัจฉริยะ เขาสามารถปรับสูงต่ำได้แบบอัตโนมัติ ภายในโคมไฟหน้าจะมีไฟโปรเจคเตอร์อยู่ สอง ดวงนะครับ และภายในโคมโปรเจคเตอร์จะมีไฟ แอล อี ดี อยู่อีก หก ดวงครับ ไฟตัวนี้เขาจะปรับให้ตามสภาพของแสง และก็ตามสภาพการขับขี่ของถนนครับ รวมถึงตัวไฟหน้าตัวนี้นะครับ เขาจะมีไฟที่เป็นไฟดวงเล็กตรงนี้นะฮะ ตัวนี้จะช่วยปรับนะครับมุมองศานะครับในมุมอับสายตาให้เราได้ครับ และในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ ตัวนี้กล้องเนี่ยจะเป็นกล้องเดิมนะครับสำหรับรุ่นขับสี่จะมีที่ฉีดน้ำที่ทำความสะอาดกล้องหน้านะครับ ตัวนี้ยังใช้มุมองศาเดิมลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวกล้องนะฮะตัวนี้นะครับก็จะมีมุมที่กว้างมากขึ้น ตัวรุ่นขับสี่เนี่ยเขาจะมีเรดาร์ด้านหน้านะครับ เตือนกันชนด้านหน้า ตัวเรดาร์เนี่ยด้านหน้าที่อยู่ตรงใต้กันชนนะครับ จะจับในส่วนของรถยนต์ด้านหน้ารถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานหรือคนเดินถนน แล้วก็จะมีกล้องบนกระจกนะครับ อันนี้จะช่วยรักษาเลนให้อยู่ในเลนครับ ส่วนกันชนตัวนี้นะครับเปลี่ยนให้ใหม่เพื่อเพิ่มความเป็นออฟโรดความดุดันจึงเปลี่ยนกันชนใหม่มาเป็นกันชนเหล็กของ HAMER ครับ ตัวกันชนเหล็กตัวนี้นะครับจะเป็นงานแบบตรงรุ่น ในส่วนของตรงกันชนเนี่ยนะฮะเขาจะมีไฟนะครับสองดวงนะครับอยู่ข้างละสองดวงจะมีในส่วนของ ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เป็นไฟเป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะแล้วก็พร้อมไฟเลี้ยวด้วยเซ็นเซอร์นะครับเนี่ยครับที่ยังอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ยังใช้มุมองศาเดิมตัวนี้ทำมาตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับเซ็นเซอร์หน้าตัวนี้นะฮะสังเกตดูว่างานเรียบร้อยนะครับ ตัว กันชนเนี่ยจะมีห่วงลากโอเมก้านะครับสีแดงนะครับสามารถใช้งานลากได้จริงสองจุดครับแล้วก็ของเดิมเนี่ยเขาจะมีห่วงลากเอาไว้อยู่แล้วนะครับที่เป็นสีดำนะฮะสองจุดด้วยเช่นเดียวกันนะครับตัวห่วงลากนี้ใช้งานได้จริงตัวห่วงลากนี้ยึดกับคัสซีรถใต้แคร้งนะครับทำมาเป็นสีดำนะครับ ใต้แคร้งเนี่ยลูกค้าอยากให้ทำเป็นสีอะไรก็สามารถแจ้งกับผมได้เลยนะครับทำให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการครับ ในส่วนของ คันหน้าด้านหน้านะครับตัวนี้นะฮะจะยก สองนิ้วนะครับเป็นชุดยกของ Profender นะครับ ปรับได้แปดระดับครับ มี sub tank นะครับมีโช้ค มีเหล็กกันโคลงนะครับ ส่วนบนฝากระโปรงครับติดตั้งในส่วนของสกู๊ปนะครับ ที่เป็นสกู๊ปฟิตนะฮะตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นม้าลูกค้าจะเลือกเป็นม้าหรือเป็นแรดก็ได้นะครับตัวสกู๊ปจะตัดกันด้วยทั้งหมดสองสีนะครับคือสีดำด้านกับสีเดียวที่เป็นกับสีเดียวกับตัวรถนะฮะคือทำให้ตัวสกู๊ปดูมีมิติมากยิ่งขึ้นสกู๊ปนะครับ ตัวนี้นะครับพอรับกันกับในส่วนของกันชนเนี่ยทำให้ด้านหน้าดูดุดัน ดูมีความเป็นออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะฮะดูดุดันเลยทีเดียวครับ ส่วนด้านข้างตัวรถครับผมติดคิ้วล้อแบบเรียบขนาดหกนิ้วให้ครับคิ้วล้อตัวนี้ไม่มีการเจาะตัวถังครับใช้ยึดด้วยรูน็อตเดิมส่วนคิ้วล้อจะมีให้ลูกค้าเลือกสองแบบเป็นแบบเรียบแบบนี้หรือที่เป็นแบบมีหมุดครับ ตัวนี้นะฮะไม่มีการนะครับเจาะตัวถัง ปีกนกเป็นปีกนกเดิมครับ และรถคันนี้นะครับผมเปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่ มาเป็นล้อแม็กออฟโรดครับของคอสมิสนะครับล้อแม็กเป็นล้อแบบสีดำเงาตัดขอบด้วยขอบเงินนะฮะทำให้ตัวล้อเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ล้อคันนี้นะครับออฟเซ็ตลบยี่สิบห้าครับตัวล้อเนี่ยกว้างสิบนิ้วครับ จับคู่มากับยางคอสมิสนะครับที่เป็นยาง เอ ที หรือยาง all terrain ที่สามารถวิ่งทางเรียบและทางขรุขระ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ครับ ตัวล้อแม็กและยางก็จะมีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายลายนะครับ ให้ดูกันอีกทีชัดๆนะครับ นี่ซีรีส์ยางนะครับ สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ แล้วก็พอจับคู่มากับ Profender นะครับ สวยงามเลยนะครับ ดุดันนะครับ ใช้งานดีนะครับ เกาะถนนนิ่ม ตัวนี้นะครับ จะมีออฟนิดนึง มีการติดสติกเกอร์ที่ล้อนะครับ ดูเป็นอเมริกันสไตล์มากๆเลยนะครับ รถเนี่ยนะครับที่เป็นอเมริกันแล้วเราแต่งแบบแนวอเมริกันเนี่ยก็จะดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ด้านข้างนะครับ ติดสติกเกอร์นะครับ เป็นแบบสีดำด้านพร้อมตัวหนังสือคำว่า Ranger แล้วก็ตัว Wildtrak นะครับ แก้มด้านข้างของเขานะครับ จะเป็นรูปตัว C นะฮะ เป็นแบบสีเทากาไฟพร้อมตัวหนังสือคำว่า Bi-Turbo ที่เป็นแบบสีดำเงา ตัวแก้มด้านข้างเนี่ยสามารถระบายความร้อนจากภายในห้องเครื่องได้นะครับ และใช้งานได้จริง ส่วนกระจกมองข้าง ตัว Wildtrak จะเป็นสีเทากาไฟมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างที่เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มี blind spot เตือนกันชนด้านข้างครับ ตัวนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มี Bird Eye View ให้ด้วยนะครับ ช่วยได้ดีในเรื่องของการจอดการลุยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเตือนกันชนด้านข้าง ตัวนี้นะฮะจะเป็นรูปรถนะครับ ถ้ามีรถมาข้างๆเนี่ยเขาจะเตือนเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วถ้าเกิดเราฝืนที่จะออกจากเลนอีกเขาจะค้างเอาไว้เลยนะครับ มือเปิดเป็นแบบ Smart Entry นะครับ เพียงเราพกกุญแจอยู่เราสามารถสอดมือเข้าไปเปิดล็อกรถได้เลยนะครับ ภายในนะครับผมไม่ขออธิบายนะครับ เพราะว่าผมลงไว้หลายคลิปแล้วไปดูคลิปย้อนหลัง ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ รอบคัน แปดสิบ บานหน้า หกสิบ ราวหลังคานะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้นะครับถึง สามร้อย กิโล ถ้าเราไปแคมปิ้งเนี่ยตัวนี้นะครับ เราสามารถบรรทุกของได้ สามร้อย กิโล แต่ถ้าเกิดเราวิ่งนะฮะ จะรับน้ำหนักได้เหลือ แปดสิบ กิโลครับ ส่วนด้านหลัง sport bar เป็นแบบใหม่แล้วนะครับ เป็นสีเทากาไฟตัดด้วยสีเงินแบบใหม่ก็คือตัวนี้สามารถผูกรัดของได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมติดสติกเกอร์ด้านหลังคำว่า Ranger ให้ด้วยครับ และให้ดูในส่วนของล้อนะครับ อันนี้ offset ลบยี่สิบห้า นะครับ ก็จะมียื่นออกมาเนี่ยเกือบจะเสมอกับตัวคิวล้อนะครับ ดูกำลังลงตัวเลยครับ ดูดุดันนะฮะ แล้วก็ด้านท้ายครับ ตัว Wildtrak รุ่นขับ สี่ จะมาพร้อมกับไฟท้ายนะครับ ที่เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แบบเต็มนะฮะ ตัวนี้จะเป็นรูปแบบนาฬิกาทรายครับ ตัวนี้มีเรดาร์นะครับ มีเตือนกันชนด้านหลัง มีระบบช่วยเบรกให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเราเข้าซองเนี่ยแล้วมีรถมาตัดท้ายเรานะครับ ความเร็วไม่เกิน สิบสอง กิโลเมตรเนี่ยเขาจะเบรกให้เราอัตโนมัติครับ ตัวนี้นะครับเขาจะมีเรดาร์ฝังอยู่ครับ นี่จะมีคำว่าเรดาร์อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะฮะ Blind Spot Radar นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวฝากระบะท้ายเนี่ยจะเป็นเหมือนมีสปอยเลอร์นิดๆนะครับ จะดูสวยงามมาก แล้วก็ตัวด้านท้ายเนี่ยตัวมือเปิดเนี่ยไฟเบรกเขาย้ายมาอยู่ตรงท้ายกระบะนะครับ แล้วก็พร้อมกับตัวนี้เนี่ยจะมีตัวล็อกให้ด้วยนะครับ ล็อกฝากระบะท้าย มือเปิดเป็นแบบสีดำด้านป้องกันรอยเล็บมือนะครับ ของเดิมเนี่ยไฟเบรกดวงที่สามเขาจะอยู่บนสปอยเลอร์ ดังนั้นเวลาเรา turn ของบรรทุกของเนี่ยมันก็จะบดบัง อันนี้คนที่ขับรถตามหลังเรามาจะเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โลโก้ ฟอร์ด นะครับ ตัวนี้จะมีกล้องมองหลัง แล้วก็ตัวนี้ผมติดในส่วนของ ตัวครอบฝาท้ายแบบสีดำด้าน แล้วก็ตัดด้วยตัวหนังสือ ฟอร์ด ที่เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกับตัวกระจังหน้านะครับทำให้ตัวหนังสือ ฟอร์ด ดูเด่นชัดมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวหนังสือคำว่า Ranger อันนี้ผมติดอะคริลิกตัวหนังสือคำว่า Ranger ไปให้ครับ จะนูนออกมานะครับ ดูสวยงามครับ ดูลงตัว แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายครับ ตัวก็เป็นกันชนท้ายเหล็กด้วยเช่นเดียวกัน ตัวกันชนท้ายเหล็กนี้นะครับ มาพร้อมห่วงลากโอเมก้าสีแดง แล้วก็มีไฟถอยที่เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยเวลาที่เราถอยหลังนะครับ กลางคืนหรืออะไรเงี้ยตัวนี้จะช่วยนะครับ ให้เราได้เห็นพื้นที่ด้านหลังได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีไฟส่องป้ายทะเบียน ส่วนด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ของ Profender เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับโช้คของ Profender นะฮะ แล้วก็ตัวนี้มีการรองก้อนนะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมๆใกล้ๆโช้คนะครับรองก้อน ตัวนี้ยกหนึ่งนิ้วนะครับ และหากลูกค้าท่านใดกำลังมองหา Ranger Wildtrak ไว้เพื่อใช้งานอยู่ หรือ Ford รุ่นใดก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยครับ ยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหน สามารถแจ้งกับผมได้เลยครับ แต่งให้ได้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่ผมติดตั้งให้ผมมีการแจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้ หากเกิดเหตุบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบกรณีที่ผมติดตั้งให้ทุกชิ้นครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงและกังวลใจใดทั้งสิ้น หากชอบคลิปนี้ผมรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ผมขอรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ